สวัสดี FC ครับผม สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ เป็นไง มีโชคมีหมานบ่พี่น้อง ลาวขาดปัดครับผมเนาะ ฟันไป3ตัวเดียว ฟันไปที่3ตัวเดียว โคโล เดี๋ยวหาว่าไม่แน่จริง เดี๋ยวเราฟัน3 ฟัน3ฟัน36วิ่ง3ตัวเดียวมันบ่ ฟัน36บอกตัวไหนบัดนี้
3 9 3
บอก93โอ้กลับหัวตัวนี้36 63ออก93พี่น้องแต่ว่าวิ่งเลขวิ่งตัวเดียวคือ วิ่ง3ตัวเดียว เนาะ โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้องฟัน36ออก93มาซะเด้อ กลับหัว แต่ว่าเลขวิ่งครับพี่น้อง3ตัวเดียว ผู้ใดวิ่งน้ำเพิ่นก็คือสิมีหมานอยู่ดอก หาไปได้วัดศุกร์นี่เป็นอะไรเฮ็ดไป
อย่างเงี้ย
ฮะ ศุกร์13ได้พี่น้องเด้อ ใกล้แล้วใกล้มองเข้ามาแล้วครับผมสำหรับ รัฐบาลไทยก็ใกล้มาแล้ว เริ่มนั่งบ่ติดได้อย่างเลย เริ่มนั่งบ่ติดเริ่มกระวนกระวายแล้ว
ที่อยู่ที่เป็นว่า ตั้งสำนักเอง
เอาศุกร์13นี้จะเป็นยังไงเอาไปอะไรเฮ็ดไปมาเขียนให้คนจะเข้าเนี่ย ไปพี่น้องผ้าเขาห่มสบายกัน ศุกร์ที่13รอนะเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นจะฟันตัวใด เลขวิ่งตัวเดียวจะมาไหม จะเข้าติดต่อกันอีกไหมครับ อย่าพลาดเด็ดขาด นะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คนละไลค์คนละแชร์ เป็นกำลังแรงใจได้พี่น้องเด้อ เอาลาวขาดปัดครับผม ให้วิ่ง3พี่น้องนี่งวดที่ผ่านมาเนาะ ไปเบิ้ง ให้วิ่ง3ให้วิ่ง3ครับ วิ่งตัวเดียว3พี่น้อง36ออก39เอาวันที่13นี่พี่น้องจะเป็นตัวไหนรอติดตามเป็นพร้อมกันครับมาแล้วครับ กำลังคำนวณมาพร้อมพี่น้อง ย่างก็ย่างธรรมดาย่างใส่สมองพร้อม ย่างคำนวณไปพร้อม คิดเขียนไปพร้อมพี่น้อง
กินก่อนมาแต่ไหนนะ
เห็นว่าวิ่ง3ตัวเดียว เอารอฟังกันสดๆ โอ้ มีในใจเราเจนี่
กินแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว
ป้าทู เขียนแล้วบ่ได้มีปากกาแล้วบ่ได้ว่างมือเลยตัวนี้
ใช้งานดิ
ห้างเฮ็ดงานพี่น้อง โอ้ จวดแล้วตัวเอาวงกลมไปพร้อม
อืม
เอาว่าหันวิ่ง3พี่น้องเข้าเต็มๆเด้อ
เอาเจ็ด
หืม
เจ็ดนะ
โอ้ไปแล้วบาดนี้อาลาดแล้ว ป้าโทป้าโท โอ้ ย่างมากแล้วไปแล้วพี่น้อง เอาน้ำงานงานบ่แล้วยันคำซั่น เนี่ยมันแรงว่าจะไปปูปากกา มันเจ้ายามขึ้นอีกว่าซั่นพี่น้องว่าซั่น ไม่เวลา เอาพี่น้องเนาะได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวจะเรียบเรียงให้ฟังนะพี่น้องเด้อ เพิ่นไปแล้วเพิ่นมาเขียนให้แล้วพี่น้อง เนาะเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดให้เบิ่ง มันเป็นจังไดเนี่ย พิจารณาเบิ่งครับผมกินข้าวเพิ่งเสร็จ เอานี่ เนาะ โอ้ แต่แม่นยังเป็นยังพี่น้องมุนอุ้ยปุ้ย โอ้วัน ลาวขาด ปัดครับผมวันที่13เนาะ ศุกร์13วิ่ง 7ได้พี่น้องเด้อ วิ่ง7ครับ วิ่ง7โอ้มี4คู่ตัวนี้ เอาหน่อยลงก็เก่าแล้วเอาเข้าตัวเดียวพ่อเพิ่นว่า เอาเลขเข้า เอาแต่มันเข้าว่าสั่นพี่น้องว่าหันกับฟันมาที่3เนาะก็เลขวิ่งเพิ่นก็เข้าเต็มๆอันนี้ใครอยากวิ่งเด้อพี่น้องเด้อวันศุกร์ที่13ครับ เนาะ เน้นให้มากคู่เดียวพี่น้อง เน้นให้มาคู่เดียว ถ้าใครอยากวิ่งวิ่ง 7ได้เลยพี่น้องเนาะวิ่ง 7ใครที่ติดตามได้พี่น้องเด้อ วิ่ง 7แต่ว่ามี4คู่ไปกลับด้วยเด้อพี่น้องเน้นเห็นบ่ บ่มีเก้าดอกมันนี่ ไปกลับ ให้ไปกลับพร้อมพี่น้อง โอ้ลมก็แรง เน้นชุดนี้ครับ แต่ว่าพี่น้องอยากให้ดีก็คือไปได้มาสุดตัวนั่นแหละถ้าเพิ่นเน้นให้มากก็คือตัวนี้ ตัวเดียว มีสามตัวพี่น้อง สามตัวครับ เนาะ17อีกขาดปัดได้เจ้ เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับ ชอบก็ตามนะ ไม่ชอบก็ผ่าน แคปหน้าจอเอาพี่น้อง เนาะ วิ่ง 7ได้พี่น้องได้ใครอยากวิ่งวิ่ง 7ครับ เนาะ จับคู่ให้07 17 27ครับ เนาะ นี่คือ วันที่13พี่น้อง อันนี้คือ ที่ผ่านมาออก93เพิ่นเน้นให้ก็คือ36 37เนาะพี่น้องของชุดนี้ใครงบน้อยแต่ว่าวิ่งตัวเดียวคือ3ออก93ครับออกตัวกลับพี่น้อง เนาะ อันนี้ก็ให้มาแล้ว นี่แหละพี่น้องให้พิจารณาเอาไม่ตัวกลับดอกพี่ เนาะ ก็คือ17ครับ ลาวขาดปั้ดได้เพียงเด้อวัน ศุกร์ที่จะถึงนี้ มี3ตัวมี4ตัวบ่ล่ะ เอาแค่นั้นออกเอาถือข้อมันบ่ เอาให้ถือข้อมันบ่ เอา กันได้พี่น้องเด้อไปกลับบนล่างจังหน่อย ไปกลับบนล่างแต่ว่าวิ่งตัวเดียวก็คือ7ครับ เนาะฝากตอน FC เห็นว่า ไม่ต้องเอาฮอด3ตัว4ตัวหรอกเอามันถือข้อคนว่า ได้สูตรมาใหม่พี่น้องหาวหลาย ทุกเที่ยเพิ่นจะวิ่ง2ตัวดิ เมื่อว่าคันวิ่ง3ตัวเดียวเข้าเต็มๆเลย
แปดมาบ้านเลยไหม
ฮะ
ไม่เกี่ยวกับแปด
ที่
เกี่ยวกับแปดไปมาบ้านมาอยู่บ่
โอ้มี7กับ8
เราจะเก็ตเนาะแปดมาบ้าน
โอ้8มาแล้วก็เลยเบา
บ่
โอ้
เกี่ยวกับแปด
เอามี7กับ8ก็เลยฟันไปที่8โอ้ฟันไปที่7เม็ดเดียว
มาแปดมาบ้านเนี่ยมา
โอ้1881ยังไงมาแล้ว
มาเหมือนเขาโง่เลยมาเอาเลยเอาตะเกียบมาแปด
เอาจะ7
แปดมาบ้าน
โอ้เอา8มันมาแล้วบ่มาอีกพี่น้อง มันยางข้องเก่าดอกว่าซั่น เอาแคปหน้าจอครับ เนาะสำหรับเล่า ขุนไก่ครับผม ฝากตอน FC สุขุมสุขคนครับ แคปหน้าจอเลยพี่น้องเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม โชคๆมันๆทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับ